เฮ้ย เอ๊ะ จะกวาดได้ละ นี่ก็จะห่อได้แล้วปะเอาห่อไปแล้วนี่หว่า ต้องถอยตัวเนี้ยอุ้ยถอยติดด้วยว่ะอันนี้เข้าต่อย อันนี้ทำอะไรอีกวะเนี่ยน่ากลัวจัง กว่าแล้ววะเนี่ย โอเคได้อยู่ เอาให้ตายตายสักตัวเดี๋ยวมันไม่ตายแล้วยุ่ง โยนแล้วเหรอ อันนี้ก่อนนี่ไม่รู้มีอะไรบ้าง โอเค โอ้ยนี่แรงชิบหายเลยเนี่ยรอดไปเนี่ย โอ้ หรือเราฆ่าผิดตัววะคนดู มานี่สิ โอเค โอ้โหยัดเป็ด อย่าเอ็กนะมึง โอ้โห ตันได้ไหม ตัน โอ้ตันไม่ได้นี่หว่า โหไม่ไหวว่ะ อุ้ยทอเล่นไม่ได้อะเนี่ย โห โหย แม่งสู้ไม่ได้เนี่ย โอ้ย จะเป็นลมรอดไหมเนี่ย น่ากลัวมากเลยว่ะมันผมรู้สึกกลัวมากเลยกลัวซ้ายมากเลย ไม่ความรู้สึกแบบน่ากลัวมากเลยตอนนี้ ฮึบอุ้ยขอบคุณสนับสนุนเข้ามาครับผม thank you นะน้องมี
แล้วคืนนั้นที่เกาะเสม็ดล่ะคะ พี่สองนัดลืมแล้วเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยวใครวะเนี่ยเดี๋ยว ใครวะเนี่ยกอดสมุกสมิธอะไรอีก โอ้ย ชิบหายเดี๋ยว ไม่รู้ใคร โอ้ย ขอบคุณมากใครแกล้งพี่สองนัดเนี่ย